หำใหญ่ <laughs> ไอ้หำใหญ่ลงลิ้นโอ้โหชื่อแต่ละคนแม่งจัดจ้านว่ะเอาไงดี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 อ่ะเซนโดแล้วกันมาเซนโด
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
ทำไมผมใช้สนามดาดฟ้าเพราะว่ามันสวยนะครับ นะ ไม่มีอะไรเลยสวยจริงๆชอบนะครับ ส่วนตัวไม่ต้องแปลกใจทำไมเป็นภาษาจีนนะเพราะว่าผมฝึกภาษาจีนไม่มีอะไร
じっくり。
แล้วอะไรของเองเนี่ย ไปครับ2แต้ม ผมก็ยังอ่านไม่รู้เรื่องนะ <laughs> เอาจริงอ่ะ อ๋อ สวยครับ นี่ไงรู้ พี่รู้น้อง
どんどん俺にボールを回せ。
แล้วเป็นอะไรเนี่ยเราเป็นบ้าอะไรเนี่ย <laughs> เพื่อนเราเป็นอะไรกันทุกคน อยู่ๆมันก็ชูแบบชูดมั่วเลยอะ
じっくり。
นี่ไงเราก็ชูดมั่วบ้างเราก็ชูดมั่วบ้าง ไม่ลงอุ้ยลงด้วยเหรอ อะไรครับนี้ เฮ้ย นี่ไง เฟดเอาไว้สวยนั่นแหละ เอ้ายังไม่ลงเหรอ โหหนักแล้วหน้าการนะครับ หนักจริงครับเพื่อนเรา นี่ไง เอ้ยสวยอะไรวะนะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นทุกคนงง ผมไม่ถึงครับ โอ้ my god
うん、いい感じだ。
3แต้มเรียบร้อยตีเสมอมาแล้วครับผมตีเสมอมาแล้ว นี่ไง
面白い。
ไม่ลง นี่ไงสวยครับ เอาเขาดิ เพื่อน
ナイスパス。
มันไม่ลง ไป2แต้ม เออนั่นแหละไม่แย่ครับ เออไม่ถึง อันนี้มันคือร่าง advance ถูกไหมไอ้เนี่ยจินโซอิชิโร่ เออ2แต้มสวยการชุดเรา perfect เกินนะผม เอานายเป็นอะไรเนี่ย เพื่อนไอ้หำใหญ่ ไอ้หำใหญ่เอ้ยตรง
勝負はこうでなくちゃいかん。
ไป นี่ไงซัดเข้าให้ ไม่โดนเว้ยเอ้ยตัวอ้วนเลยมันก็เดินดิมึงบังกูมองไม่เห็นนี่ฮะ โอ้เพื่อน มา
一本じっくり。
ชูธรรมดาครับโอเคสวย โอ้ไม่ถึงเว้ย แม่งเอ้ยตามไม่ทัน เอา fade away ไม่ fade away ดีอย่างนั้นเข้า เอาโลมาทำไมเนี่ย จุนอะไรของมันวะ โอ้3แต้มไม่คือไม่ใช่เอาไปกันใหญ่เลยทีนี้มึงเอาแพ้ไปซะมึงอะทีมกูแม่งกระหล่งโป้งชิบหายเลยเนี่ย
一本じっくり。
ผมกำลังยืนเอ๋อเลยว่าแบบไอ้เหี้ยอะไรของมันวะน่ะ ดูดิ ไม่คือถ้าเกิดเราอยู่ใต้แป้นอ่ะจุนก็จะไม่นี่เว้ยแต่ว่าจุนมันหลุดตำแหน่งไง
バシバシ来いこいつ。
อย่าให้มันโอ้ดูมันดิ มันถูกไหมเนี่ย
容赦するなよ。
ดูมันดิ
これこそスーパールーキーだ。
มันเล่นดิดูมิสี่มันเล่นดิมันเป็นอะไรของมันวะ ไอ้เหี้ยหำใหญ่อ่ะหำใหญ่สมองไม่ใหญ่แสบใหญ่แต่หำไม่มีสมอง จ้า ตามทันเว้ย
一本じっくり。
ชูเลย
面白い。
ไม่สนครับไอ้ที่มันมีสี่ตาที่แล้ววะที่อยู่กับทีมเราที่มันชูดรัวๆเลยเนี่ยดูมันดิใช่ปะเนี่ยไม่ใช่ไอ้เฮียนั่นมันหำใหญ่ เออนั่นแหละ นั่นแหละไอ้เฮียเราไม่ลงด้วยลงไม่ลงอะไรของมันวะ เออไป นั่นแหละ
来い。
มา ชิมินอนนี่ไงไม่ลงลงว่ะ ตามไม่ทันคือมันถ้าเกิดมันท่าเนี้ยคือมันเฟดเอาไว้แล้วมันเปลี่ยนท่าไม่ได้ใช่ไหมทุกคน
じっくり。
คือผมไม่รู้ไง ว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงครับ เอ้ยสวยดิสุดยอดเลยอ๋อ จังหวะสอง ไป เออนั่นแหละ สวยครับได้บัฟจากเรานะครับไอ้ท่าส่งเร็วนะมันจะเป็นทำให้เพื่อนเราได้บัฟนะครับผม สองจุดรอสองเลยเพื่อนเชื่อกู ทำได้แน่นอน นี่ไง
来い。
ฉันรู้ว่าแกตบหนึ่งอะไรเนี่ยมัน อุบยับยุบยับเต็มไปหมดเลยเนี่ย เมื่ออุกอวนอะไรข้างหน้าผมเนี่ยทุกคน งงโยชิโยชิอีโซ ลง <laughs> สบาย เนี่ยมันจะพยายามทำให้ผมขาหักทุกคน แต่ผมขาไม่หักไงเพราะผมขาแข็งเกิน แข็งโป๊ก อุ้ยคือผม rebound ไม่ได้วะ พลาด เฮ้ยมันมีท่านี้ด้วยโอ้โหเพื่อนจุนนี่คือยืนเอ๋อเลยผมก็ตามไม่ได้นะเพราะว่าผมติด3แต้มครับผม เอ้า หรือว่าผมเดินลายเดียวกันกับมัน ก็เลยงง
お前には無理だ。
โอ fadeaway แต่ไม่ลงหรอกเอ้าลงเฉยเป็นไงล่ะมึงไม่ลง นี่ไง ชูดไปอุ้ยไม่ลงเหรอ my god พลาด โอ้ลงเลยเนี่ยโอ้โหเสียวจังเลยเสียวจังเลย นี่ไง ชูดแบบเป็นธรรมชูดแบบนิ่งจัด
俺は最後まで諦めない。
โอ้โอ้ไอเหี้ยติดสกินมันชอบเอาตัวมาบังผมอ่ะหมายถึงว่าแบบชอบเอาตัวมาแบบเบียดกูอย่างเงี้ยไม่ชอบเลยคือมันเอามาตัวพัวพันกับผมเกินอะบางทีอะ เออนั่นแหละไป
一本じっくり。
เอ้ยท่าด้านข้างอ่ะไม่ใช่วะ คือ step ด้านข้างอ่ะทุกคนแบบจับบอลปุ๊บแล้วก็ step ด้านข้างมันไม่ใช่วะทุกคน ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆ เฮ้ยมันทำไมมัน steal ได้วะน่ะ fadeaway โอ้มี fadeaway กูรอ fadeaway เลยเมื่อกี้คือผมเดาอ่ะทุกคน
勝負はこうでなくちゃいかん。
ตามไม่ทันนะมึง fadeaway fadeaway ไม่ลงเออนั่นแหละนั่นแหละสวยครับ โอ้ย โอ้ แม่งสกรีนรัวๆมีตัวไหนที่มันแก้สกรีนได้บ้างวะน่ารำคาญมากเลยทุกคน แบบ เตะอย่างเงี้ยแบบเตะออกไปกระแทกอย่างเงี้ยมีตัวไหม ถ้านอกจากไอ้นั่นน่ะชื่ออะไรนะ ฟุกุดะ นอกจากฟุกุดะมีไหมแบบอยากเตะมันออกไปมากเลยมากี่อะไรสกรีนอยู่อย่างเงี้ย เออนั่นแหละสวย3แต้มเยี่ยม สุดยอด เอาละมันเดินตรงหน้ากูแล้วเป็นเฮียอะไรนะ
容赦する。
เออสวยครับ
一本じっくり。
อุ้ย ลืม เออ
一本じっくり。
เอ้ยอย่าไอ้เชี่ยเนี่ยมัน เอาเสมอใช่ไหม ชึบ เอาดิสเต็ปอะ มึงไม่เล่นสเต็ปวะกูส่งให้มึงสเต็ปด้านข้างมันไม่มีท่าสเต็ปด้านข้างเหรอรับบอลยึกยักแล้วเลี่ยงซ้ายเลี่ยงขวาอย่างเงี้ย คือเพื่อนมันไม่มีท่าเหรอทุกคนคืออะไรวะผมไม่เข้าใจจริงๆโคตรจะไม่เข้าใจเลยอะตอนเนี้ยคือแบบ มึนไปหมด เออ ไปก่อน2แต้มครับงงมากงงกับเพื่อนเรามากเนี่ยผมส่งให้หลายรอบแล้วท่ามันไม่ออกสักทีเนี่ย
俺は最後まで諦めない。どうだ、見たか。一本じっくり。
ดี 2แต้ม ไม่ลง ไป
面白い。
ต่อครับ เขาเรียกว่าการส่งครับผมเมื่อกี้เรียกว่าท่าส่งนะทุกคน ไม่ลง
どうした。
ไอ้มันลงเว้ย
5 点以内に抑えるんじゃなかったのか。
รำคาญ ตาม
勝負はこうでなくちゃいかん。はっ、来い。
ไม่ทัน ฮ่าฮ่า ตามไม่ทันสินะ ไม่ลง
負けねえ。
โอ้แม่งลงตามทันแล้วเนี่ย โอ้ my god
一本じっくり。
ตามไม่ทัน รีบามันยืนเอ๋ออะไรอ่ะเพื่อนเรามันยืนเอ๋ออะไรทุกคนจริงคือมันยืนเอ๋อเกิน
どんどん俺にボールを回せ。
มันยืนเอ๋อเกินอ่ะคือจุนมันยืนเอ๋อทำไมก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้อ่ะแบบเนี้ยมันต้องยืนแบบรอตั้งรอเลย
ダメだ。
ต้องแบบตั้งรับรอเลยทุกคนว่าแบบเออเนี่ย ต้อง rebound นะอะไรเงี้ยคืออย่างผมเล่นใต้แป้นผมก็จะแบบไอ้เชี่ยกูต้องรีบละต้องแบบว่าตั้งท่ารอ rebound เบียด กับตัวใต้แป้นทุกคนไม่ใช่เล่นอย่างเงี้ยคือแบบมันไม่ไหวอ่ะ